สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาหาดสุรินทร์นะคะ นี่ ฝนตกปรอยๆจ้า นี่เห็นหอยตัวนี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้ ถ้าจำชื่อไม่ผิดก็น่าจะเป็นหอย พริกนะคะ กินได้ค่ะ หอยตัวนี้สวย นี่หอยนี่สวยค่ะ อ๋อ คือตัวหอยไม่มีแล้วค่ะ ก็จะมี ปูเสฉวนมาอยู่แทน สวยมากเลย เปลือกหอยสีสัน ส่วนนี้ก็จะเป็นหอย ไม่รู้ว่าหอยอะไร ก็จะคล้ายๆหอยนางรมเลยค่ะ เขากิน เหมือนกันหอยนางรมเลยจ้ะ อุ้ยตัวนั้นตัวใหญ่ นี่จ้ะทุกคน ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ เห็นไหมเนาะ นี่จ้ะ อันนี้ถือว่าใหญ่แล้วนะคะเนี่ย หอยเนี่ย อย่างเงี้ยกระเทาะแล้ว คล้ายๆมันจะมีไข่จิกขาวอะ อร่อยค่ะ ไปกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กินเหมือนกันหอยนางรมเลยนะคะนี่ เต็มเลย นี่จ้ะ เป็นแพเลย นู่นจ้ะ ทั้งนั้นเลย เยอะมาก วันนี้แค่มาเดินเล่นเฉยๆค่ะ ไม่กระเทาะ เพราะว่ากิน <laughs> กระเทาะไปกิน จนเบื่อค่ะ วันไหนอยากๆค่อยกระเทาะอีกทีแต่วิมลจะกินไอ้หอยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เอาไปกินจะเป็นหอยนางรมเนาะ หอยนางรมตัวใหญ่ๆ นี่จ้ะทุกคน หอยทั้งนั้นค่ะ หอย โขดหอยนะคะ นี่จ้ะ นี่ เห็นขาวๆนี่ทั้งนั้นเลยจ้ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นรอยคนกระเทาะไปแล้วนะคะ เนี่ย ตัวเล็กๆ เห็นเขาเป็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ย แต่เนื้อเยอะนะคะนี่ เนื้อนี่จะ ป้อม น่ากินมากค่ะ เนี่ย มีคนกระเทาะไป รอยกระเทาะเยอะ อันนี้ยังไม่ใหม่อยู่ รอยนะคะ ก็ต้องดูว่าอันไหนมันป้อมๆ ถ้าป้อมๆน่ะ เนื้อมันจะเยอะ เนื้อมันจะหนา อันไหนเปลือกบางๆก็อย่าไปเอา เนื้อมันไม่ค่อยเยอะ นี่จ้ะ โอ้ย พกไอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยค่ะ <laughs> กับยอดกระถิน ยอดกระถินก็หาเก็บ พอเก็บได้อยู่แถวเนี้ย นี่ กระเทาะเสร็จก็ราดน้ำจิ้มไปเลยค่ะ กินกับยอดกระถิน อุ้ยแซ่บเวอร์ นู่น เยอะแยะเลยค่ะ ไม่รู้เขาเรียกหอยอะไรลืม นี่จ้ะ เยอะเลย หาดสุรินทร์นะคะหาดสุรินทร์ มันชอบเบลอ นู่นค่ะ หอยแสมก็มี เก็บหอยแสมไปดองน้ำปลา ยำหอยแสมหรือว่าจะตำใส่ ส้มตำก็แซ่บจ้ะ ทางนู้นมีการแข่งขันเซิร์ฟนะคะเซิร์ฟ คุณพระสวามีเสื้อเหลือง ไปแอบดูสาวรุส <laughs> ไปแอบดูสาวรัสเซียหรือเปล่านั่นค่ะ สวยไหมคะทุกคนบรรยากาศสดชื่น สุดยอด อยู่ตามซอกอย่างนี้ตัวใหญ่หน่อยค่ะนี่ กระเทาะยาก เขาก็เลยไม่ค่อยกระเทาะกันมันกระเทาะออกยากเพราะว่ามันอยู่ ในซอก นี่จ้ะอุ้ยอันนี้ตัวนี่ อวบเลยเนี่ย อวบน่ากินเลยนี่ เดี๋ยวนะคะ ตัวใหญ่ๆนี่จะอยู่ตามซอกหมดแล้วทุกคนนี่ นี่ เนี่ย ตัวใหญ่ นี่ อบอวบนาน นั่น นี่ค่ะทุกคนอุ้ยแถบนี้ หอยทางนั้นจ้ะ อาจจะสั่นหน่อยนะคะเพราะว่าลมแรง น้ำใส นี่ค่ะ กระเทาะไปแล้ว รอยคนกระเทาะเห็นไหมคะนี่ เนี่ยตัวเล็กๆกับเนื้อเยอะนะคะนี่นี่เนื้อลึก อันนี้เพียงนะคะ แต่ไม่รู้เขากินกันหรือเปล่าตัวเล็ก ไม่มีเนื้อ หนาเลยค่ะทุกคนดูโอ้ย นี่ ถ้ากระเทาะน้ำมันมือเลยค่ะนี่ เนี่ยอย่างเงี้ย เนื้อเยอะจ้านี่ เพราะว่าสังเกตดูเขาจะ เปลือกเขาจะสูงขึ้นมาเนาะ อย่างเงี้ยจ้ะ นี่ก็โอเค อู้เยอะมากค่ะทุกคน กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยอู้เด็ดมากค่ะ ยอดกระถินอ่อนๆอู้หวานจุ้ยๆ ส่วนนี้ก็คือเป็นลิ้นทะเลนะคะ นี่ แต่ตัวเล็กอันนี้ตัวเล็ก เนื้อไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวไปแกงคั่วอร่อยค่ะ ดูสิโอ้หอย นี่จ้ะ <laughs> ดงหอยจ้ะ สุดยอด นี่เห็นไหมคะ เยอะมาก น้องจ้ะฝนก็มาเป็นช่วงๆนะคะ หมุนเมฆดำๆมา ถ้าได้ยินไม่ชัดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน นี่จ้ะ เก็บเอาวิวสวยๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมจ้า สวยมากเลย แต่ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่า ดูจ้ะ อันนี้หาดสุรินทร์นะคะ Das ist Surin Beach. Ist ja wunderschön. Noch eine Strand. Noch eine wunderschöne Strand. นี่จ้ะ คลิปนี้ Weemon Bansuon ก็ขอจบก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน ก็จะเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะจ้า บ๊ายบาย Thank you. Danke für das Zuschauen. Bis nächste Clip.